สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวง ได้แก่ดาวพฤหัส ย้ายจากราศีเมษยกเข้าสู่ราศีพฤษภ โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวศูนยพาหะ มีทิศทางที่จะให้คุณด้านการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ดังนั้นด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษตลอดปีนี้ จึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆ อีกทั้งยังส่งผลดีให้ด้านการงานและด้านโชคลาภดีตามไปด้วย ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีเมษมีความสุขเบิกบานเป็นอย่างมากไปจนตลอดปี สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีล้วนแต่มีทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษระยะตลอดปีนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์ ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้เจ้าชะตาจะทำมาหากินสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดี คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และมักมีโชคด้านการเงินอยู่เสมอๆ จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้อาจจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นมรดกจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาที่เคยได้ร่วมลงทุนด้านธุรกิจต่างๆ ข้อควรระวังด้านการเงิน ระยะนี้ด้านการเงินใช้จ่ายเงินควรระมัดระวังอย่างรอบคอบ เพราะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่อย่างมาก อาจเกิดความสับสนวุ่นวายด้านการเงิน ควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดี อย่าหลงเพลินใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิด ก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยาก ระยะวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึงวันที่สอง เมษายน ระยะนี้ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้านทรัพย์สินเงินทอง และรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ อีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง ระยะนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอด ช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพลาภะ ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง เพื่อนฝูงมิตรสหายจะสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี โชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างไม่ขาด การเสี่ยงโชคการลงทุนด้านการเงิน มักจะโชคดีประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงนี้ลงทุนด้านธุรกิจการเงินใดๆ ก็มักจะประสบผลสำเร็จดังหวังอยู่เสมอๆ อีกทั้งจะมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลัก สร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูง ระยะวันที่สองเมษายนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพวินาศ ช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนธุรกิจการเงิน หรือการหาเงินในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิม หรือการไปลงทุนในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก ช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาเป็นจำนวนมาก ควรระมัดระวังเก็บรักษาให้ดี และระมัดระวังด้านรายรับรายจ่ายให้รอบคอบ อาจส่งผลเสียหายในด้านการเงินได้ ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนด้านใดๆครับ สรุปด้านการเงินช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพตนุ ภพกดุมภะ ภพสหัชชะ ภพพันธุและภพปุตตะ สำหรับช่วงนี้ด้านการเงินจะดีอย่างมากๆ เจ้าชะตาจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง มีความคิดเป็นเงินเป็นทอง อีกทั้งด้านการเงินจะมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลาไม่ขาด และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้อง และรายได้ด้านการเงินที่มาจากการเดินทางระยะใกล้ๆ และจะมีรายได้ด้านการเงินในรูปแบบซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ บุตรบริวารจะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยม มาให้เริ่มการสร้างสรรค์ผลงานด้านการหาเงิน และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูง นับว่าช่วงกลางปีนี้ ด้านการเงินดีอย่างมากๆครับ สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน ระยะนี้ด้านการเงินชะลอตัวลงแต่ก็ทรงตัวอยู่ในทิศทางที่ดีด้านการหาเงินอาจจะต้องใช้ความพยายามและเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ก็พอที่จะมีผลดีสร้างรายได้ด้านการเงินอยู่อย่างต่อเนื่อง ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ด้านการเงินจะดีขึ้นตามลำดับช่วงนี้จะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพศตรงข้าม ทำมาหากินสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ ช่วงนี้เหมาะแก่การลงทุนด้านธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศครับ สรุปด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมษช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน
คือดาวเสาร์
ตลอดสี่เดือนนี้ด้านการงานจะเจริญมั่นคงและถาวรเป็นอย่างมาก โชคลาภด้านการงานมักมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและมักมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆ ธุรกิจการงานถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีอีกทั้งจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักสร้างผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างมาก มิตรสหายและเพื่อนฝูงจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดีธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากสรุปด้านการงานช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้โชคลาภด้านการงานมักมีอยู่เสมอๆจะลงทุนทำธุรกิจการงานด้านใด ก็มักจะประสบผลสำเร็จดังหวังอำนาจบารมีและเครดิตด้านการงานมีอย่างมากๆเป็นที่เชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ช่วงนี้ธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับด้านการเงินหรือการหมุนเงินจะดำเนินไปได้ด้วยดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างมาก สภาวะด้านการงานยังมีงานเข้าอยู่อย่างไม่ขาด มีความมั่นคงถาวรด้านการงานอย่างต่อเนื่องไปจนสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการงานช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม การลงทุนด้านธุรกิจการงานระยะนี้เหมาะแก่การลงทุนในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หรือในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมช่วงนี้ไม่ว่าจะลงทุนในธุรกิจการงานด้านใดๆก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จและสมหวังอยู่เสมอๆตลอดทั้งปีนี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนลาภะโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลดีด้านการงานแก่ชาวชะตาเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีเมษวางใจได้ครับ ตลอดทั้งปีนี้การงานเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าและจะโชคดีด้านการลงทุนในธุรกิจด้านต่างๆสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษช่วงปลายปีและตลอดทั้งปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์ ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะ ภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะระยะนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักจะมีโชคได้พบรักเป็นความรักที่มั่นคงถาวรถ้าได้รักจะบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด
ช่วงนี้คน
เป็นความรักที่จริงใจจะยากดีมีจนอย่างไรก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางและไม่มีข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น แต่งงานแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านทรัพย์สินเงินทองและตำแหน่งหน้าที่การงาน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านคู่ครองความรักจะมีความซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันความสัมพันธ์จะลึกซึ้งขึ้นมากกว่าเดิม หลังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่เก้ามีนาคม ระยะนี้สำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้จะได้ร่วมมือกันทำมาหากินกับคู่ครองคนรักสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างสูงทำให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น และมีความสุขกับรายได้ผลประโยชน์ที่ได้รับทำให้ชีวิตรักปรองดองกันเป็นอย่างดี ช่วงหลังวันที่เก้ามีนาคมถึงวันที่สองเมษายน ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนโสดจะโชคดีได้พบรัก และเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักอยู่เสมอๆ คนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทอง มีฐานะดี แตกต่างกันเป็นอย่างมาก ถ้าได้แต่งงานกันแล้ว ชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่น อยู่ด้วยกันด้วยความผาสุก สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ชีวิตรักและครอบครัวจะมีความสุขอย่างมากๆ และมักจะมีโชคดีด้านความรักอยู่เสมอๆ ระยะนี้อาจจะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ ทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดชื่นเป็นอย่างมาก สรุปด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมษช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพที่ดีถึงห้าภพ ได้แก่ภพธนุ ภพกดุมภะ ภพสหัชชะ ภพพันธุและภพปุตตะ ช่วงนี้ถึงดาวแห่งความรักจะโคจรสถิตภพที่ดี แต่ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่น มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องจะชื่นชม และให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านความรักให้เป็นอย่างดี ระยะวันที่สองสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดา อาจจะได้บุตรธิดาในช่วงนี้ครับ สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้ว บุตรธิดาจะพึ่งพาอาศัยได้เป็นอย่างดี และจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดาวแห่งคู่ครองความรัก โคจรสถิตภพอริ ภพปัตตนิ ภพมรณะ และภพสุภะ ระยะช่วงต้นเดือนกันยายน ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพอริ อยู่เรื่อมเรือนกับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะ ทำให้ภพอริไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ ส่งผลดีให้ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้คนโสดจะได้พบรักด้านความรักจะเป็นความรักที่สดชื่นและยั่งยืนโดยปราศจากอุปสรรคใดๆขัดขวางและจะเป็นคู่แท้คู่สร้างคู่สมแต่ปางก่อน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านความรักจะรักกันอย่างดูดดื่มสดใสหวานชื่นมั่นคงซื่อสัตย์และปรองดองกันเป็นอย่างดี วันที่เก้าพฤศจิกายนถึงวันที่ห้าธันวาคม ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งครับที่ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนโสดจะได้พบรักเป็นความรักที่ยั่งยืนและเทิดทูนไว้เหนือสิ่งใด ถึงแม้จะยากดีมีจนก็ไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคที่จะมาขัดขวางด้านความรัก คนที่ได้พบจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานกันแล้วจะอุดมด้วยโภคทรัพย์และเจริญรุ่งเรืองทั้งฐานะความเป็นอยู่และอาชีพการงาน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักจะดีอย่างมากๆและก็เป็นอีกช่วงหนึ่งครับที่จะมีโอกาสได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นขึ้นเป็นอย่างมาก สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวราหูช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้ดาวราหูเจ้าเรือนลาภะโคจรสถิตภพวินาศ ระยะนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตเรือนดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะทำให้ดาวพฤหัสไม่อาจส่งผลด้านร้ายในการเป็นเจ้าเรือนวินาศได้ และยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา ทำให้เจ้าชะตาเป็นผู้ที่โชคดี รอดพ้นหายนะและภัยพิบัติทั้งปวง ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงวันที่สามสิบเมษายน ช่วงนี้จะมีโชคลาภที่มาจากธุรกิจการเงินและธุรกิจการงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ โชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานมักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอไม่ขาด โชคลาภส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้และความสามารถของเจ้าชะตาเองอีกทั้งคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะนำโชคลาภใหญ่มาให้ หรือมีส่วนทำให้เกิดโชคลาภอีกทั้งจะมีโชคลาภด้านทรัพย์สินเงินทองและอสังหาริมทรัพย์ โชคลาภที่เกิดจากการลงทุนด้านธุรกิจการงานและธุรกิจด้านการเงิน มักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอและอาจจะได้มรดกพินัยกรรมจากหุ้นส่วนคู่สัญญาเก่าๆที่เคยร่วมลงทุนด้านธุรกิจการเงินและธุรกิจการงาน สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสุภะ โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนลาภะ ช่วงนี้โชคลาภด้านการเงินจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและจะมีโชคลาภด้านชื่อเสียงเกียรติยศจะได้รับรางวัลได้รับเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างคาดไม่ถึงว่าจะได้อีกทั้งโชคลาภใหญ่ที่ไม่คาดฝันมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอ สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้โชคลาภด้านการงานและโชคลาภด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศก็ยังส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดการลงทุนธุรกิจด้านต่างๆในต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือการลงทุนในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีโอกาสที่จะเกิดโชคลาภใหญ่ด้านการเงินมักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งช่วงนี้สภาวะด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ